ดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Socialcam มาเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยไม่เล่นนะจ๊ะก็คือตอนนี้
บอกรักผัว บอกรักผัว
เฮ้ยมึงอย่าพูดมึงพูดสน
เอ้ยพวกมึงอะไรกันเนี่ย
สนสนโอลเวงกู
สวยยังสวยยังเอาดิสวยยัง
เฮ้ยกูขอเข้ากล้องมันดิ
สวยยัง
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ประเด็นคือ ประเด็นหัวข้อข้างบนนะ
สวยยัง
มันคือประเด็นที่กูจะพูดก็คือ
เอ้ยมึงใครเก่งเหรอเข้าค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยก็พูดดิ
ดูน่ากิน
ไอ้ห่าก็คือวันนี้จะมางานเพื่อนใช่ปะงานแต่งเพื่อนเฮ้ยขอแสดงความยินดีดีใจและ
พูดอะไรพูดอะไร
everything จริงกันไปปรับมา
เอฟเฟกต์
โอเคเอาตั้งไว้ที่เดิมตั้งไว้ที่เดิมก่อนโอเค
ต่อ
ประเด็นข้างบนนะประเด็นข้างบนโอเคประเด็นจากข้างบนก็คือวันนี้
ปิดหน้ามึงทำไมข้างบนหน่อยเหรอ
นั่งวินมาใช่ปะนั่งวินมาบ้านเพื่อน อีห่ากูยังไม่ได้พูดเลย
มึงดู ให้มันพูดก่อนให้มันพูดก่อน
ก็คืออีห่าเดี๋ยวคนไม่ดูนะเว้ย
เออเร็วอ่ะพูดเลยเข้าประเด็นเลย
และทีนี้
พอ
ก็นั่งวินมาใช่ปะวินนะซึ่งแก่มากอะแก่แบบ
มองกล้องดิ
เฮ้ยมันไม่มองกล้องก็ได้เว้ยก็แบบเฮ้ยแก่มากอะแล้วทีนี้ก็นั่งมาเรื่อยๆนั่งมาเรื่อยๆแล้วเขาถามว่ามีผู้สาวหรอบอกก็คือแบบมีแฟนผู้หญิงหรือยังแล้วทีนี้ก็บอกว่าเจ๊ก็ตอบว่ายังไม่มีแล้วเขาบอกว่าเขาก็ถามว่าเขาก็ถามต่อไปอีก
ดูหน้ามันโคตรฟินอะ
หรือจะเป็นผู้หญิงเองก็ตอบว่าอ้าวแล้วไม่รู้เหรอว่าเป็นผู้หญิงอยู่ตอนนี้แล้วทีนี้ก็คือก็เขาก็เงียบสักพักหนึ่งเขาก็พูดว่าขอเบอร์ได้ไหม
088 แกเบอร์
แล้วเราก็บอกว่า
เดี๋ยวมึงแป๊บนึงกูมีอะไรจะบอกเว้ย
ไม่ได้ พอเลี้ยวโค้งสักพักหนึ่ง
อีเหี้ย
อย่าเพิ่งพอเลี้ยวโค้งสักพักหนึ่งเขาบอกว่า
ไหนวะ
จ้าง500 เอาไหม
อีที่นี่ก็นั่งแอบ
เฮ้ยอีห่ามึงจ้างกู500มึงเห็นค่ากูเป็น500เป็นเงินแค่500เลยเหรออีห่าคือ ไม่ใช่นะเว้ยกูแบบ กูมีค่ามากกว่า500อ่ะมึงจะมาจ้างกู500คือมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหี้ยสัตว์หมาอะไรก็แบบ
ใส่อารมณ์เต็ม เฮ้ย
เฮ้ยแบบ
มาดูนะ
คือโมโหมากเลยนะตอนนี้แบบ คือกล้าพูดเนาะแก่จนแบบนับวันตายก็ยังนับได้แล้วว่าจะตายวันไหนก็คือแบบ มึงอีห่าแบบไม่รู้ว่าจะด่ายังไงแล้วแบบ คือโมโหมากอะแกคือ
เฮ้ยมึงให้กูแอปไม่เดียวดิ ก็ได้
โทรศัพท์กูตกโอเคไม่เป็นไรคือแบบเฮ้ย แก่ขนาดนี้แล้วยังจะมากล้าพูดแบบนี้อยู่เนาะ
ไม่ได้เลย
แล้วคือกูเป็นผู้แบบเฮ้ยคือเพศเดียวกันอะ
กูว่าคนแม่งโคตรแย่เลยมึงดูกล้องไม่นั่งแอบ
คือก็เข้าใจเว้ยว่าเป็นเพศเดียวกันแต่มาพูดอย่างนี้มันไม่ใช่เว้ยคือลุงแกก็แบบดูติ่มๆนั้นดูติ่มๆอยู่เว้ยแต่ว่าขับวินคือเขากวนมาครั้งเนี้ยครั้งที่4ครั้งที่5แล้วก็คือวันก็
ติ ม
แบบนั่งวินใช่ปะมันก็จะ ถูกกะเขาถูก
ถ่ายดิ
คนที่เขามาถูกเขาถูกวินกะเขาพอดีอะแกแล้วทีนี้แบบ
โอ้ยบัง
ครั้งแรกอะเขาถามว่าเรียนศรีอยุธยาเหรอเราก็ตอบว่าไม่ใช่เรียนสอรออ้าว
สวยอ่ะ เรียนสอนสอ
ชิน
ว่าจะไปส่งศรีอยุธยาส่งศรีอยุธยาเหี้ยอะไรกูให้มึงมาส่งข้างหน้าปากซอยแค่10
นั่งทับหลังให้หน่อย
บาทกูไม่ได้ให้มึงไปส่ง ศรีอยุธยาคือเข้าใจอารมณ์ปะคือแบบเฮ้ยอีห่า อ่ะ โอเค
ดูเดียวเลย
โอเคปะ
โอเค
เออ ก็คือเหมือนไม่ใช่อะแกเออโอเคแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ทำไมพูดเสียงเบาอ่ะ ให้ดูเจ้าสาวด้วย
ไปเลยบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ปาม
เออ
ไหนมึงถ่ายกูสักที่ไหนล่ะ
ฮะ
บ๊ายบาย
สวยโอเคสวยกว่า